ตามรายงานล่าสุดชุมชน Terra Luna Classic ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ผ่านข้อเสนอเพื่อแก้ไขปัญหาระดับที่ไม่ตรงกันซึ่งส่งผลกระทบต่อผู้ตรวจสอบความถูกต้องบางราย ปัญหาระดับที่ไม่ตรงกันนี้ได้ทำให้บัญชีบางบัญชีถูกกันไม่ให้โต้ตอบกับเชนอีกต่อไปโดยล่าสุดชุมชนได้ทำการอนุมัติข้อเสนอที่ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์ อัปเกรดเป็น วี สองจุดสามจุดสอง เพื่อแก้ไขปัญหาระดับแล้วแต่ผู้ตรวจสอบและผู้พัฒนาหลัก แอล วัน ที เอฟ ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงข้อเสนอการอัปเกรดช่วยให้ผู้ตรวจสอบความถูกต้องและผู้ดำเนินการโหนดดำเนินการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นเมื่อห่วงโซ่หยุดการทำงานอัตโนมัติ โดยข้อเสนอที่ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์ อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง การแก้ไขปัญหาระดับที่ไม่ตรงกันได้รับการส่งต่อเรียบร้อยแล้วโดยชุมชน Terra Luna Classic พร้อมการสนับสนุนอย่างสมบูรณ์ โดยข้อเสนอนี้จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากชุมชนสำหรับการปรับใช้งาน Client Terrace วี สองจุดสามจุดหนึ่ง แบบออนไลน์ นอกจากนี้ทาง CoinGlass ยังรายงานว่า Binary ได้ถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน วี สองจุดสามจุดสอง วี หก หนึ่ง เนื่องจากข้อกำหนดของข้อเสนอการอัปเกรดห่วงโซ่จะหยุดลงที่จำนวนบล็อก สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณเวลา สิบสามจุดหนึ่งแปด น ของวันที่ แปด ธันวาคม ตามข้อมูลการนับถอยหลัง ข้อเสนอนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากชุมชนด้วยคะแนนโหวตว่าใช่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นข้อเสนอแรกในรอบหลายเดือนที่ได้รับคะแนนเสียงสนับสนุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาผู้ตรวจสอบ สี่สิบหก คนที่เข้าร่วม โดยหลังจากที่เหรียญ Terra Luna Classic ได้ขยายการเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง เดือนและ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง สัปดาห์ การเกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นจากการที่ Terra Classic ยู เอส ดี หรือเหรียญ USTC ได้พุ่งขึ้นมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง เดือน โดยข่าวจาก Mintcat และ Binance ได้ทำการเปิดสัญญาณถาวรของ USTC และคู่ซื้อขาย USTC ใหม่ที่ได้ทำการกระตุ้นให้ราคาพุ่งสูงขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ โดยล่าสุดณเวลาปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งสี่เก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นในระยะยาว ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line ยังคงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป โดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้เหรียญ LUNC ยังคงมีแรงซื้อค่อนข้างที่จะรุนแรง ในฝั่งทิศทางของเหรียญ USTC เองล่าสุดตอนนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่เจ็ด ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาบวกเพิ่มขึ้นมา สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้น เรายังคงมองว่าระดับแนวต้านที่สำคัญนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ หากร่วงลงมานั้นเรายังคงมองว่าแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ห้า ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัดตัว เอ็ม เอ ซี ดี ของเรานั้นเริ่มส่งสัญญาณว่าเหรียญนั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมาในระยะเวลาอันใกล้นี้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ